ใครหาบ้านแฝดนนทบุรีไซส์ใหญ่ สามสิบหก ตารางวา สี่นอน สองน้ำ ห้ามพลาดคลิปนี้ครับผม
นี่คือหมู่บ้านร่มไม้บางใหญ่ บ้านแฝดเนื้อที่ สามสิบหก ตารางวา รีโนเวทเต็มพื้นที่ข้างบ้านหน้าบ้านในบ้าน บอกเลยว่าครบพื้นที่ในบ้านใหญ่เพียงพอ ห้องน้ำสองห้อง ห้องครัวเติมเต็มเรียบร้อยแล้ว สี่ห้องนอน บอกเลยว่าได้หลังนี้ไปคุ้มจุกๆ ไปดูรีวิวกันครับ
สวัสดีครับพบกับผมบูมจากพี่หมีขายคอนโดนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่หมู่บ้านร่มไม้นะครับ บางใหญ่ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิวบ้านหลังนี้นะครับ ที่เป็นสี่นอนสองน้ำนะครับ เป็นเป็น feel บ้านแฝดหรือ feel บ้านเดี่ยวเลยนะเพราะใหญ่มากต่อเติมเต็มพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับรีวิวว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคครับผมเปิดมาในบ้านครับจะเจอพื้นที่ space ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นี่คือตัวภายนอกบ้านนะครับ หน้าบ้านแบบนี้เลยเริ่มจากทางซ้ายมือก่อนนะครับ มีชั้นวางรองเท้าครับอยู่ตรงนี้นะคนเป็นชั้นวางรองเท้าที่ก่อปูนขึ้นมานะครับ นี่ใส่ได้เยอะมากทุกคนเป็นสามชั้นเลยนะครับหนึ่ง สอง สามและภายในบ้านนะครับ ผมสามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะครับ อยู่ตรงนี้ทุกคนปึ๊บนอกจากนี้ยังมีกิมมิคนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นชั้นวางของครับทุกคนเป็นที่ใส่ของได้ นี่บิวมาแล้วนะครับทุกคนนี่ อันนี้คืออยู่ตรงที่จอดรถเลยนะครับเป็นโรงจอดรถเลย เราไปดูซ้ายมือนะซ้ายมือเขาใช้พื้นที่คุ้มมากอันนี้จะมีแบบล็อกลูกกรงให้นะครับผมเปิดเข้าไปครับ เดินไปครับตึ๊ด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 ตรงนี้คือพื้นที่ข้างบ้านนะเอาไว้ทำประโยชน์ได้ มีไฟให้ด้วยนะครับปึ๊บปั๊มน้ำครับฮิตาชิหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ปั๊มน้ำฮิตาชิให้ไปด้วยนะครับผมซ้ายมือนะครับก็จะเป็นแทงน้ำนะครับของดอสอยู่ตรงนี้นะเขาจัดระบบผมว่าระบบวางระบบน้ำอะไรได้ดีหมดเลยนะนี่ทุกคนดูดิโหบ้านเนี่ยแบบเก็บมาคิดคิดงานมาดีจริงนะครับผมนี่ซ้ายมือครับอยู่ตรงนี้เลย ในส่วนของน้ำนะก็อยู่ตรงนี้ปั๊มน้ำกับแทงน้ำนะครับผมซ้ายมือบ้านนะครับต่อมาครับมาดูสเปซหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ อยู่ตรงนี้หน้าบ้านนะครับผมอ่านี่ครับที่นั่งหน้าบ้านตรงนี้ นอกจากนี้นะครับ ด้านข้างนะครับเขาก็เก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ นี่พื้นที่ข้างบ้านนะครับทุกคนดู ให้สเปซมันคุ้มจริง ก็คืออันนี้มีต่อก๊อกต่อท่อนะครับท่อน้ำไว้แล้วนะครับก๊อกน้ำทิ้งไว้เรียบร้อยให้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปทำประโยชน์อะไร จริงๆโซนซักล้างมันอยู่ได้หลายที่มากเลยดูดิเขาคิดมาหมดแล้วนะครับ นี่ครับเจาะกระเบื้องมาเรียบร้อยด้วยนะครับ ต่อท่อน้ำทิ้งลงไปนะครับ นี่ก๊อกน้ำก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้ก็เป็นตัวเชื่อมอีกอันนึงนะครับ เข้าบ้านผมไม่ได้เปิดไฟนะครับแต่ผมเปิดไฟสักหน่อยอ่า นี่ครับ อันนี้ก็เชื่อมเข้าบ้านได้นะครับ จะเป็นเชื่อมของส่วนในตรงครัวเลยนะครับ ที่มันกระพริบขอโทษด้วยนะทุกคนนะ มันเปิดไฟนะครับผมโอเค ก็อันนี้สามารถเชื่อมครัวเข้าไปได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรีวิวภายในกันครับว่าในบ้านเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปครับผมเราเริ่มรีวิวภายในบ้านกันครับทุกคนนี่ครับภายในบ้านพอเข้ามานะครับ บอกก่อนว่าหลังนี้นะครับ บอกเลยว่าต่อเติมเต็มพื้นที่แน่นอนครับทุกคน อันนี้นะคือทุกคนดูประตูก่อนนะครับ เข้ามาหลังแรกนะครับ คือมีทั้งประตูที่เป็นบานเลื่อนนะครับ แล้วก็ประตูลูกกรงนะครับ คือรับลมก็ได้หรือว่าจะปิดกันแอร์ออกก็ได้เช่นกัน คือเขาคิดฟังก์ชันมาครบหมดแล้วนะหลังนี้คือบอกเลยว่า โอ้โหคิดมาดีจริงนะครับอ่ะพอหันเข้ามาในบ้านครับนี่คือบ้านที่เป็นบ้านแฝดนะครับเนื้อที่สามสิบหกตารางวาครับทุกคนดูครับสเปซมันใหญ่แค่ไหนนะครับจุดเด่นของหลังนี้นอกจากพื้นอะไรเก็บงานมาหมดแล้วนะครับผมด้านซ้ายนะครับเขาเป็นฟังก์ชันห้องนอนนะครับหรือทำเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะครับผมห้องนอนแรกผมขอนับเป็นห้องนอนแรกแล้วกันนะครับก็คืออยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างโอ้โหดูสเปซขออนุญาตเปิดไฟแบบเรียวๆนะครับผม นี่ครับเสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ในบ้านครับทุกคน นี่คือห้องรับแขกก็ได้ห้องนอนเป็นห้องนอนแรกก็ได้เช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับคุณเลยอ่าพอเขาคิดมาถึงตรงนี้เสร็จนะครับให้เราเลื่อนมาดูตรงนี้ครับหลังนี้นะครับก็จะมีการออกแบบเออเหมือนบานนะมันไม่ใช่หน้าต่างนะคุณเป็นบานกระจกนะแต่ว่าเปิดไม่ได้นะเป็นกระจกตายแต่ว่าตรงนี้ทำให้เราแบบรับแสงได้ดีมากขึ้นนะอันนี้ผมว่าคิดมาดีเลยนะครับสำหรับคนที่อยากต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยอาจจะใส่เป็นแบบว่าเออฟิล์มก็ได้หรือว่าจะเป็นม่านติดเพิ่มก็ได้นะแต่ผมว่าตรงนี้มีประโยชน์นะเอาไว้ตั้งของตั้งโมเดลโชว์หรือว่าตั้งพวกแบบว่า ของตกแต่งอะไรเงี้ยที่คุณอยากเอามาตั้งก็ได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปทางซ้ายกันต่อครับของจริงนะครับผมบอกเลยว่ากว้างมากนะทุกคนสเปซนี่มีให้เยอะมากนอกจากจะแบ่งสัดส่วนมาเป็นอย่างดีนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะบ้านหลังนี้เก็บงานมาหมดแล้วนะแม้กระทั่งไฟก็เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ซาลาเปาอะไรหมดแล้วนะคือบ้านดูสว่างดูคลีนมากนะครับผมเข้ามาด้านซ้ายนี่เป็นบ้านแฝดสองชั้นนะครับเดี๋ยวจะมีข้างบนนะครับที่เป็นสามนอนกับหนึ่งห้องน้ำอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นห้องเก็บของใต้บันไดครับผมโอ้ขนาดห้องเก็บของใต้บันได ก็ยังเก็บมาแล้วนะครับยังเก็บงานมาหมดแล้วทุกคน นี่นะห้องเก็บของอันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกับบ้านของผมนะคือคนละเกรดกันเลยนะครับคืออันนี้ใส่ใจมากนะทุกคนนี่ประตูก็ประตูก็ทำใหม่นะเห็นไหมนี่ห้องเก็บของเก็บหมดต่อมามาดูในส่วนของ หลังบ้านกันนะครับผมหลังบ้านจะเป็นประมาณนี้มีอะไรบ้างเริ่มจากห้องน้ำ ห้องน้ำแรกนะครับอยู่ทางขวามือครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำเปิดประตูไปปึ๊บนะครับผมโอ้โหห้องน้ำนี่ผมบอกเลยว่าอย่างกับโครงการมือหนึ่งนะโอ้โหมาดีจริงห้องน้ำ ห้องน้ำด้านล่างก็สามารถอาบน้ำได้นะทุกคนโดยการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งมาแล้วผมว่าหลังนี้แบบคิดมาดีเลยนะครับโถสุขภัณฑ์อะไรมีหมดแล้วนะครับแล้วก็กระจงกระจกมีให้ครบก็เป็นห้องน้ำเกรดดีนะงานกระเบื้องพื้นพื้นนี่ผมรู้เลยว่าเขาเนี่ยใช้กระเบื้องนะครับกับเกรดกันลื่นด้วยนะทุกคนนะอันนี้ดีมากเลยเพราะว่าบ้านผมมีบ้านป้าอยู่ที่โครงการนี้นะคือใช้กระเบื้องแบบตอนเริ่มโครงการคือเกรดแบบลื่นหัวแตกนะแต่อันนี้เขาทำมาแล้วอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับและหลังจากดูห้องน้ำเสร็จนะครับหลายคนถามว่าปึ๊บซ้ายมือมันจะมีไว้ทำไมล่ะพี่ อันนี้ผมยังไม่เคยเห็นโครงการที่แบบอันไหนเขาทำนะครับเขาทำเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะ walk in closet หรือเปล่าเอาง่ายๆผมขอเรียกมันว่าเป็นตู้เสื้อผ้า built in นั่นแหละครับทุกคนนี่ครับตู้เสื้อผ้า built in ที่สามารถเปิดได้อันข้างบนเลยทุกคนเฮ้ยอันนี้ผมไม่ค่อยเห็นบ้านที่ไหนทำนะหมายถึงว่าบ้านมือสองรีโนเวทอันนี้ผมเพิ่งเคยเจออาจจะว้าวเลยทุกคนอันนี้ผมว่าดีนะคือบ้านผมมันใช้ space แบบว่าตรงนี้ทิ้งไปเลยนะของบ้านป้าเนี่ยมันมันดูแบบเสียประโยชน์แต่พอมีตรงนี้ผมว่าเอ้ยดีเอาไว้ใส่ของได้นะครับอันนี้ก็เปิดเป็นบานสไลด์นะสองหน้าบานนะเอาจริงๆเห็นอย่างนี้ผมว่าน่าจะเก็บได้เยอะทุกคนและคือความสูงเนี่ยมันเยอะนะข้างล่างก็อาจจะใส่กระเป๋าเดินทางอะไรได้เนี่ยตรงนี้เอามาเก็บกระเป๋าเดินทางได้ด้วยโอ้อันนี้มีประโยชน์เลยไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะแต่ว่าได้ใช้งานจริงด้วยนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งจุดเด่นของที่นี่นั่นคือครัวครับทุกคนผมบอกเลยหลังนี้ต่อเติมครัวมาดีจริงปึ๊บนี่ครับเปิดประตูมาทุกคนซ้ายมือเฮ้ยไม่มีอะไรไม่ใช่ครับผมเล่นมุกนี่อันนี้คือซ้ายมือเขาน่าจะเหลือพื้นที่เราทำโซนซักล้างนะใหญ่มากแต่ทุกคนหันมาดูขวามือครับโอ้ยนี่ นี่อันนี้คือครัวของเขานะนี่ผมให้ดูก่อนดูงานดูงานก่อนดูงานปึ๊บแพนลงมาครับทุกคน นี่ครับกระเบื้องนะยังเก็บงานใหม่นะครับและไม่ใช่คิดมาแบบว่าคิดมาพูดจริงไม่ได้คิดมาโง่ๆนะครับเขาคิดมาแบบเออมันมีกระเบื้องทำให้เป็นโปร่งแสงอะไรเออมันเหมาะอย่างเงี้ยครัวแล้วพอนี้ไฟไม่พอก็มีหลอดไฟให้อีกทุกคนโอ้โหมีครบอะผมว่านี่ครัวก็ก่อเคาน์เตอร์ปูนขึ้นมานะครับนะหน้าข้างหน้านี่ก็ top ด้วยกระเบื้องนะ นี่ทุกคนโอ้โหอันนี้ครัวใหญ่จริงเป็นตัว L นะอ่ะผมเดินไปพร้อมทุกคนเลยนะครับปึ๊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 บโอ้โหเป็นไง L ยาวอันนี้คือพื้นที่ข้างบ้านนะครับผมนี่ด้านซ้ายตรงนี้ตรงออกไปนะครับก็คือทะลุเป็นลานจอดรถข้างหน้าตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูทุกคน นี่ครับเป็นไงทะลุตรงนี้ได้ โอเคครับเดินเข้ามานี่ครับนี่ผมบอกว่านี่คือครัวนะคือเขาเป็นตัว L ใหญ่ต่อเติมเต็มทุกพื้นที่จริงๆครับผมด้านซ้ายนี่ผมเจอแล้วโซนซักล้างเขาน่าจะวางตำแหน่งไว้ตรงนี้นะครับเพราะเขาวางธงวางท่อนะครับแป๊บนึงครับทุกคนแพลนก่อนวางท่อนะครับไว้ตรงนี้นะครับผมและส่วนปลั๊กไฟก็ไว้ตรงนี้นะครับโอ้อันนี้คือเขาต่อเติมมาดีจริงทุกคนเดินไปครับเป็นตัว L อย่างนี้ปึ๊บแล้วเลี้ยว นอกจากตรงนั้นแล้วยังเป็นโซนที่เอาไว้ตากผ้าหรือเก็บของเพิ่มได้นะจริงๆตรงนี้เนี่ยผมว่ามันมันทำอะไรได้เยอะเลยนะมันไม่ได้ดูมืดด้วย โอ้เขาใช้พื้นที่ได้ดีจริงๆนี่ทุกคนสเปซตรงนี้เหลือนะอันนี้บอกไว้ก่อนสำหรับคนที่มีของเยอะก็เอาของมาเก็บตรงนี้หลังบ้านก็ได้เช่นกันครับผมต่อมานะครับนั่นคือโซนชั้นสองของบ้านครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับชั้นสองของที่นี่นะครับจะมีสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอยู่ข้างบนนะครับซึ่งสามห้องนอนเนี่ยผมบอกเลยว่าใหญ่นะครับแล้วก็เพียงพอแน่นอนนะเราขึ้นไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองของบ้านกันนะครับในส่วนของบันไดเขาก็ทาทรงทาสีเก็บงานมาอย่างดีเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้คือเดินไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะครับหมุนมาครับหมุนมาครับปึ๊บนี่แหละครับชั้นสอง อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บถึงแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับผมมีห้องซ้ายอันนี้ห้องที่นอนที่หนึ่งนะครับห้องนอนที่สองนะครับแล้วก็ห้องนอนที่สามนะครับผมส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำด้านบนอ่ะผมขอเปิดด้วยห้องน้ำก่อนนะครับหน่อยเปิดอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมไว้แล้ว ห้องน้ำนะครับก็จะประมาณนี้ห้องน้ำด้านบนคล้ายด้านล่างแต่ผมว่ามีความ luxury กว่านะครับซึ่งมีกิมมิคเล็กๆมาด้วยนะครับคือ นี่นะครับผมเขาเลือกใช้กระจกที่เป็นมีไฟซ่อนนะ แอล อี ดี อันนี้ผมว่าดีนะผมรู้สึกว่าชอบบ้านรุ่นใหม่แบบบ้านมือหนึ่งอย่างนี้ชอบให้ของแบบนี้ดีมากเลยผมว่าเฟี้ยวมากทุกคนดูดิ เนี่ยพอให้กระจกเนี่ยโอ้ยยัดเข้หล่อเสี่ยวเกินไปกันต่อครับเอาแบบมีสาระกันดีกว่านี่ทุกคน อันนี้คล้ายๆงานข้างล่างนะกระเบื้องกันลื่นนะครับผมและผมว่าสีกระเบื้องที่เขาใช้อ่ะอันนี้มันดูแบบทันสมัยมากนะมันดูเหมือนบ้านมือหนึ่งสมัยนี้เลยนี่ดูดิ แล้วก็โซนเปียกแห้งก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ มีชั้นวางของสบงสบู่มาให้เรียบร้อยแล้วอันนี้คือในส่วนของห้องน้ำชั้นสองนะครับด้านบนอ่ะ ค่อยๆแผนให้ทุกคนดูนะครับและตรงนี้ จะมีประตูเชื่อมนะครับผมสำหรับไป Master Bedroom นะครับ Master Bedroom จะอยู่ห้องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู Master Bedroom กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปดูห้อง Master Bedroom กันครับทุกคนก็คือห้องนี้นั่นเองข้างห้องน้ำเปิดมาปุ๊บโอ้โห ห้อง Master Bedroom นะครับจะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของบ้านนะครับโดยจุดเด่นของห้องนี้ที่ผมมองนะครับก็คือที่นี่จะมีระเบียงนะครับยาวเป็นสองฝั่งนะแต่ว่าระเบียงที่ใหญ่สุดในบ้านคืออยู่ที่ Master Bedroom นะครับไปเดินไปดูกันทุกคนแสงมันจ้าเพราะว่าผมไม่ได้ปรับ auto นะทุกคนนะเพราะว่าไฟมันกระพริบนะครับขออภัยด้วยนะ นี่นะครับผมห้องนอน Master Bedroom ก็จะมีระเบียงที่รับลมแบบนี้เลยนะครับโดยระเบียงของเขาเนี่ยหันหน้าเข้าทางทิศเหนือนะครับผมบอกเลยว่าลมผ่านดีไม่มีปัญหาและแดดก็ไม่ร้อนด้วยนะครับผมเดินออกมาครับปึ๊บนี่ครับทุกคน นี่ หัวบ้านนะครับข้างๆโอ้นี่มีพื้นที่ระเบียงให้ใช้สอยด้วยนะสำหรับคนแบบอยากได้พื้นที่ระเบียงนะอันนี้บอกเลยว่าฟิน นี่ และนี่คือภาพรวมของห้องนอน Master Bedroom ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นถ้าเหมาะก็น่าจะเป็นเอ่อห้องนอนของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะพ่อแม่อย่างเงี้ยผมว่าเนี่ยน่าจะ work ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปดูห้องนอนอื่นกันต่อครับ และนี่คือห้องนอนที่สองนะครับผมที่ผมบอกเลยว่าภูมิใจนำเสนอมากจุดเด่นของที่นี่นะครับตามหลักนะครับเขาจะมี ระเบียงนะครับเป็นห้องนอนที่สองตรงนี้ด้วยแต่ว่าห้องนี้นะครับต่อเติมหน้าบ้านให้สวยขึ้นนะครับหลังคาที่ดีขึ้นเขาเลยทำเป็นกระจกนะครับแบบไม่มีแบบว่าเป็นกระจกเต็มเฟรมนะครับแบบนี้เลยทุกคนทำให้มองวิวเนี่ยทุกคนดูดิเฮ้ยมันสวยนะมันเหมือนโรงแรมสมัยใหม่ที่เขาทำกันนะครับนี่ทุกคนดูนะครับนี่คือห้องนอนที่สองนะครับทำให้ดูสเปซมันดูโล่งขึ้นเลยนะครับนี่แต่ถ้าใครแบบว่าอึดอัดอะไรอย่างนี้อยากเปิดหน้าต่างระบายห้องเขาก็มี option เสริมมาให้นะครับคือหน้าต่างข้างห้องนี่นะครับปิดแล้วก็เปิดได้ อ่าอันนี้ก็รับลมได้เช่นกันนะครับก็ไม่มีปัญหาเรื่องแบบระบายกลิ่นองกลิ่นอับนะครับโอ้อันนี้บอกเลยว่า สบายอยู่ครับห้องนอนที่สองต่อไปดูห้องนอนที่สามกันครับทุกคน ห้องนี้บอกเลยว่าแดดดีนะทุกคนแต่ว่าไม่ถึงขั้นร้อนนะเพราะว่าทางนี้เนี่ยเขาได้ใส่กันแสงมาให้แล้วระดับหนึ่งนะครับผมทำให้ห้องนี้เนี่ยถ้าใครเอาไว้ถ่ายงานเนี่ยผมว่ามีประโยชน์นะเพราะแสงน่าจะเข้าเยอะสุดแล้วนะครับผมเอาไว้พวก ถ่ายงานทำห้องไลฟ์หรือเป็นห้องนอนเล็กห้องทำงานก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่ นี่ครับสเปซห้องนอนที่สามก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะครับผมอ่ะอันนี้ผมแผนให้ทุกคนดูกันนะครับผม ปึ๊บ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  เป็นไงครับ แม่น่าอยู่จริงๆเชียวบ้านนี้ส่วนห้องนี้นะครับเหมือนเดิมครับทางซ้ายก็จะมี หน้าต่างนะครับที่เอาไว้เปิดระบายอากาศได้ก็ทำเป็นแบบกระจกแบบนี้แล้วนะครับเพื่อความคลีนมากขึ้นส่วนตรงนี้นะครับยังเป็นแบบเปิดปิดได้อยู่ยังล็อกได้นะครับก็ อ่ะสบายไปนะครับนี่ทางด่วนอยู่แค่นี้เลยทุกคนทางด่วนกาญจนบุรีก็แค่ปากซอยของจริงครับหลังนี้ ปึ๊บ โอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมหลังนี้ ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวสามห้องนอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสรุปท้ายคลิปกันครับว่าบ้านนี้เป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะครับผม และนี่คือสรุปท้ายคลิปนะครับผมที่นี่คือหมู่บ้านร่มไม้บางใหญ่นั่นเองครับผมขอบอกทำเลก่อนนะครับว่าทำเลสะดวกมากนะครับผมอยู่ใกล้เซ็นทรัลเวสเกตมากใกล้ MRT สายสีม่วงนะครับใกล้ตลาดหาของกินง่ายโดยรวมคือครบครับในแง่ของการเดินทางความบันเทิงและของกินนะครับผมเป็นไทยบ้านแฝดนะครับผมขนาดพื้นที่นะครับสามสิบหกตารางวานะครับผมสี่ห้องนอนสองห้องน้ำนะครับโดยห้องนอนที่สี่เนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับจะเลือกเป็นห้องรับแขกก็ได้ทำเป็นห้องนอนก็ได้เช่นกันครับผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มจุกๆมากบ้านหลังนี้นะครับรีโนเวทเต็มพื้นที่เลยนะครับทั้งด้านข้างนะครับครัวด้านหลังคือด้านข้างของบ้านเนี่ยคือเขาปูกระเบื้องเก็บงานมาทุกส่วนนะครับรีโนเวทเต็มพื้นที่จริงๆนะครับหลังนี้บอกเลยว่าน่าอยู่สุดนะครับผมในราคาเพียงนะครับผม สามจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นผมราคาเพียง สามจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะผมใครสนใจหลังนี้นะครับก็ทักมาได้เลยนะครับที่นี่เออไลน์แอดพี่หมีขายคอนโดนะครับหรือเบอร์โทรนี้ก็ได้เช่นกันครับผมบอกเลยนะครับได้ทั้งสองแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์แอดหรือเบอร์โทรก็ได้เลยครับติดต่อพี่หมีขายคอนโดเข้ามากันได้เลยนะครับรีบเลยนะครับผมผมบอกเลยว่ารีบเลยนะครับยังไงก็ทักมากันได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมนะครับจะไปรีวิวที่ไหนยังไงนะครับก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมกับช่องพี่หมีขายคอนโดนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม